โยมครับ เป็น เอส เอส ที่หกนะครับของ Open นะครับ เรามาดูกันว่าหม่องนี้ออกคันแรกครับ ลงลำคลองที่อยู่ทางซ้ายขวาของจอนะครับ standby พร้อมปล่อยนะครับ เหลือกดเวลาเท่านั้นก็จะต้องลงไปใน ลำห้วยนี้นะครับ ลำคลองครับ แล้วก็น่าจะขึ้นข้างบนหรือเปล่าน่าจะอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูลุ้นกันต่อว่าเขาไปทางไหนครับไม่ซ้ายก็ขวาเนี่ยแหละครับ เอาละครับพร้อมปล่อยนะครับหม่องลงไปแล้ว หม่องลงไปแล้วครับ คันนี้รถแรงครับ ทั้ง air lock ทั้งเฟืองของ Hi-Winch ทั้งหมดครับ หมายเลขพ้นพันพ้น โอ้พยายามจะดิ้นครับดูโอ้โหหมาก้อนเบ้อเร่อเลย เหมือนจะต้องวินนะ
วินวินวิน
แม่
วิน วิน
ไม่
พอแล้ววิน
ไม่มีครับไม่มีหลักเลยผมมองไม่เห็นหลักนะครับจากฝั่งนี้
พอแล้ววินเอา
นี่ทีมงานสั่งวินนะครับ อ๋อเลาะซ้ายไปครับไม่ได้ขึ้นข้างบนนะครับ เลาะซ้ายไปในลำห้วยนะครับ เนเดินมานี่นะครับ มาล็อกวินอยู่ตรงนี้เองครับเดี๋ยวรอรถมานะครับผมเข้าไปไม่ทันนะครับ รถมาถึงนี่แล้วครับ เหมือนจะต้องวินต่อครับข้างบนวินคือวินต่อไปต้นนู้น แล้วก็ วินเสร็จจะต้องยูเทิร์นลงนะครับ ลงขวาต่อนะครับ วิ่งหาต้นไม้อยู่โน่นครับเนไปไกลต้นไม้ต้นนู้นต้นเดียวเลยครับ แล้วก็สั่งวินแล้วครับ ข้อดีครับทำเป็น เป็นคลิปช็อตสั้นๆอย่างนี้เนี่ยนะครับ ภาพสวยแน่นอนครับเพราะเปลี่ยนมุมได้ง่ายครับ ซูมภาพก็ง่ายครับ ขึ้นมาเรียบร้อยต้องออกวนออกขวาอีกนะครับ หักลงขวาครับ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวรถจะต้องมาหักซ้ายตรงนี้นะครับ เลาะมาตามคลองอย่างนี้นะครับ เนมานี่ครับ มองหาต้นไม้แล้วครับจะเอาต้นไหนดี เรามาดูกันนะครับ คงจะเล็งต้นนี้แหละครับ นะ ต้นนี้ครับ แล้วก็ทิ้งรถลงมาครับ ใช้ต้นนี้ครับ นี่ถ้าเจอรุ่นใหญ่สงสัยไม่รอดครับต้นนี้ เทียบป่าทั่วไปใน body หนักครับสองตันขึ้นครับ ซ้อมวินแล้วครับ แล้วเป็นคันแรกยังเละขนาดนี้และคันต่อไปจะขนาดไหนเนี่ย มาแล้ว ต้องขึ้นซ้ายโอ้โหใส่ สี่ดอกครับท่านผู้ชมครับวินสี่ครั้งครับ
ต้นนู้นต้นนู้น
โน่นเนไปเกาะต้นไม้ไกลเลยครับ เดี๋ยวจะต้องมา รถจึงขึ้นตรงนี้นะครับ สั่งวินแล้วครับ อ้าวหลุดอีก วินแล้วครับ เหมือนจะแถไปหาริบบิ้นแล้วครับเอียงก็เละเทะเลยครับ ไม่ง่ายครับ จริงๆต้องย้ายมาต้นหลังผมเนี่ยนะครับหลังกล้องเนี่ยครับเพราะว่ามัน แถออกไปอะ ย้ายต้นครับจากต้นโน้นนะครับ มาต้นที่เมื่อสักครู่นี้ครับ เพราะว่าวิ่งเข้าหาริบบิ้นครับ สั่งวินแล้ว นี่ครับ ขึ้นมาแล้วครับ หม่องครับเรียบร้อยครับ เก็บเชือกแล้วก็เตรียมขึ้นรถแล้วครับ ดินมันต้องปลิวมาทั้งผมแน่ๆเลย หลบก่อนครับ แรงจริงๆเครื่องครับ
แน่นมาก
<laughs>